สวีดัสครับเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยอ่ะสวัสดีแหละครับถูกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับน้องเต๋าเนาะวันนี้นะครับผมมีเกล็ดเล็กๆนะครับมานำเสนอให้ฟังนะครับเป็นวิธีการจัดการกับนาฬิกานะครับที่ถูกต้องนะครับเมื่อเราไม่ได้สวมใส่เนาะนะครับพี่หลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบวิธีที่ถูกต้องนะครับเมื่อเราไม่ได้สวมใส่นาฬิกาข้อมือนะครับเราจะมีวิธีจัดการกับน้องเขาอย่างไรนะครับวันนี้ มาลองฟังกันแล้วกันนะครับผม อ่ะมาที่ตัวแรกนะครับเป็นนาฬิกาสายหนังแบบนี้พี่นะครับนี่นะครับซึ่งวิธีการจัดการของนาฬิกาสายหนังนี่ก็ง่ายมากๆนะครับผมถ้าต้องการถอดเป็นแค่เวลาชั่วคราวเท่านั้นนะครับวิธีการจัดการก็คือนะครับเราก็แค่ถอดออกจากข้อมือเนาะนะครับแล้วก็วางแนบกับพื้นนะครับนี่นะครับวางแนบกับพื้นเอาไว้ให้สายหนังนะครับตัวนี้แนบชิดกับพื้นนะครับอย่าให้สายงอเนาะนะครับเพื่อเป็นการถนอมสายนาฬิกาตัวนี้เอาไว้นะครับผม ส่วนอีกหนึ่งวิธีนะครับเมื่อต้องการเก็บไว้เวลานานๆนะครับหรือว่าไม่ได้ใส่เลยนะครับผมก็วิธีจัดการก็คือนะครับผมใช้ผ้าแห้งนะครับไม่ต้องใช้ผ้าเปียกนะเพราะว่าตัวสายหนังนะครับเมื่อโดนน้ำจะเสื่อมสภาพได้เร็วมากๆนะครับผมใช้ผ้าแห้งเช็ดเบาๆนะครับที่สายนาฬิกา นะครับผมนี่เช็ดเบาๆแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับผมที่กล่องนาฬิกาที่มีหมอนเนาะนะครับเก็บเอาไว้แบบนี้ ใส่เอาไว้นะครับแล้วก็ ปิดไว้แบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าเก็บไว้นานๆนะครับสายหนังด้านในอาจจะเสื่อมสภาพได้นะครับเราต้องเอาออกมานะครับให้โดนอากาศสัปดาห์ละประมาณหนึ่งครั้งพอนะครับผมจะเป็นการเก็บถนอมนาฬิกาตัวสายหนังได้ดีมากๆนะครับผมซึ่งอายุการใช้งานนะครับของนาฬิกาสายหนังก็ใช้ได้ประมาณสองปีนะครับเราก็ ถ้ามันเริ่มเก่าแล้วแนะนำให้ไปเปลี่ยนนะครับพี่เหมือนพี่ได้นาฬิกาเรือนใหม่นะครับโดยที่พี่แค่ไปลงทุนกับซื้อหนังมาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับสำหรับนาฬิกาสายหนังเนาะง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นนาฬิกาสายสแตนเลสแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการดูแลของเขาก็จะมีขั้นตอนนิดนึงนะครับสำหรับสายสแตนเลสนะครับเมื่อพี่ต้องการนะครับถอดเป็นแค่เวลาชั่วครั้งชั่วคราวนะครับต้องการถอดวางไว้นะครับวิธีการวางที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือนะครับผมอ่าวางนะครับให้ตัวเรือนด้านข้างนะครับที่ไม่มีเม็ดมะยมนะฝั่งที่ไม่มีเม็ดมะยมนะครับวาง แนบกับพื้นไว้แบบนี้นะครับให้นาฬิกาตั้งอยู่แบบนี้นะครับผม อย่าวางนะครับ แนวนี้เนาะนะครับอย่าวางให้สายนะครับแนบชิดกับฝาหลังนะครับนั่นจะทำให้นะครับฝาหลังเป็นรอยได้นะครับผมสำหรับนาฬิกาสายสแตนเลสนะครับ ส่วนอีกหนึ่งวิธีนะครับถ้าต้องการเก็บเลยนะครับต้องการเก็บเป็นเวลายาวๆนะครับผมวิธีการง่ายๆนั่นก็คือเราต้องทำความสะอาดตัวสายและตัวเรือนก่อนนะครับวิธีการทำความสะอาดก็คือพี่นะครับใช้แปรงสีฟันนะครับขนนุ่มเนาะนะครับย้ำว่าเป็นขนนุ่มห้ามใช้ขนหนานะเพราะว่าจะทำให้นาฬิกาเป็นรอยได้นะครับจุ่มกับน้ำสบู่อ่อนๆนะครับผมแล้วก็ขัดถูนะครับตามซอกต่างๆนะครับแล้วก็ที่ตัวเรือนนาฬิกาเนาะนะครับเพื่อจัดการกับคราบสกปรกของเขานะครับผมจากนั้นนะครับก็ใช้ผ้านะครับเช็ดให้แห้งซึ่งผ้าที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นผ้าสมัวนะครับเป็นผ้าที่ใช้ใน car care นะครับใช้เช็ดรถต่างๆนะครับซึ่งผ้าซามัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่นุ่มนะครับแล้วก็ไม่ทำให้นาฬิกาเราเป็นรอยด้วยนะครับจากนั้นพอเช็ดแห้งแล้วก็เก็บใส่กล่องนะครับผมที่มีหมอนนาฬิกาเนาะนะครับ นี่เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับเก็บไว้แบบนี้นะครับผมซึ่งข้อควรระวังเลยนะครับทั้งสายหนังและสายเลสนะครับในการเก็บใส่กล่องไว้นะครับนั่นก็คือห้ามเก็บในห้องที่มีอุณหภูมิสูงนะครับนั่นจะทำให้นาฬิกาเราเสื่อมสภาพได้เร็วมากๆพี่นะครับ ส่วนวิธีต่อไปนะครับเป็นข้อควรระวังเลยนะครับในการวางนาฬิกานะครับผมอ่าหลายๆท่านนะครับอาจจะไปแบบว่าทำธุระนะครับผมไปรับประทานอาหารแบบนี้นะครับเวลาหยิบจับอะไรอาจจะไม่สะดวกนะถ้าเราใส่นาฬิกาเอาไว้นะครับผมอาอาจจะอยากวางไว้นะครับ บางคนแบบว่าอ่ากลัวแบบว่าวางไว้กับโต๊ะนะกลัวนาฬิกาจะเป็นรอยนะครับก็เลยวางไว้บนโทรศัพท์มือถือแทนนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับวิธีนี้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือนะครับหรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะนะครับมันจะมีคลื่นแม่เหล็กนะครับผมซึ่งไปรบกวนนะครับฟันเฟืองของนาฬิกานะครับผมทำให้นาฬิกามีปัญหานะครับทำให้นาฬิกาเดินได้ไม่เที่ยงตรงนะครับผมซึ่งถ้าอยากจะวางจริงๆนะครับและกลัวเป็นรอยจริงๆแนะนำนะครับนี่นะครับวางบนกระเป๋าสตางค์นะครับซึ่งมีพื้นผิวที่อ่อนนุ่มแล้วก็นะครับผมไม่มีสิ่งรบกวนของตัวเรือนนาฬิกาตรงนี้เนาะนะครับวางได้แบบนี้นะครับผมนอกจากโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมี นะครับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเนาะอย่างเช่นนะครับทีวีนะครับผมอ่าไมโครเวฟเนาะนะครับนาฬิกา ของเรานะครับอย่าไปวางใกล้นะครับวัสดุแบบนี้เนาะนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะทำให้นาฬิกาเรามีปัญหาได้นะครับผมอ่านะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในการดูแลรักษานาฬิกาของเรานะครับเมื่อเราไม่ได้สวมใส่เนาะนะครับมาดูกันว่าครั้งหน้านะครับเราจะ นำทริคดีๆอะไรมาฝากพวกพี่ๆกันอีกนะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับที่ช่อง YouTube นะครับ แปด พี เอ็ม Second Hand นะครับแล้วก็ที่เพจของเราด้วยนะครับ แปด พี เอ็ม Second Hand นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบาย